ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ โพสต์ไว้แบบนี้หลังถูกหมายจับ ออย แสงศิลป์ เคลื่อนไหวโพสต์ข้อความแบบนี้หลังถูกออกหมายจับ สืบเนื่องจากประเด็นที่นักร้องลูกทุ่ง ออย แสงศิลป์ โดนออกหมายจับ หลังไม่มาตามนัด และไม่ส่งทนายมาดำเนินการใดๆที่ศาลในข้อหาหมิ่นประมาท ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง จากคดีที่เคยโพสต์เฟซบุ๊กทวงเงินค่าการแสดงที่ผู้จัดงานคือเสี่ยส่ง ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น อ่านต่อ ฮือฮา นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง โดนหมายจับ หลังโพสต์ทวงค่าจ้าง เสี่ยส่ง ล่าสุด ออย แสงศิลป์ ได้เคลื่อนไหวแล้วครับ โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า ขอบคุณที่ถามกันเข้ามา เป็นห่วงเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้คงได้รู้กันแน่นอน ตัวผมเองก็ไม่ใช่คนดัง คนยิ่งใหญ่มาจากไหน แต่อยากให้มันอยู่ในความถูกต้อง แค่นั้นแหละครับ ทางนักข่าว เดี๋ยวผมให้ข่าวเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ผมติดงานมาร้องเพลงอยู่ ขอบคุณครับ งานนี้ผมสู้อยู่แล้วครับ แน่นอน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ